ทองอะนะต่อให้มันขุดมาจากหลุมไหนมันก็ยังเป็นทองอยู่วันยังค่ำจะเอาใครเป็นเมียก็คิดให้มันดีๆ โดยเฉพาะอีลำยองลูกยายแลเนี่ยอุ้ยตัวมันดำอย่างขุดมาจากหลุมศพอย่าเอาเป็นเมียให้เสียตระกูลเราเลยนะลูก
พี่สันนะลำยองดีใจมากเลยนะที่พี่สันมาหาลำยองอ่ะ ลำยองคิดถึงพี่สันจนตัวสั่นลิกๆเลยอ่ะ
วันนี้ลำยองสวยมากเลยนะจ๊ะสวยเหมือนดอกไม้ในงานพืชสวนโลกเลยจ้ะ
อีลำยอง ชาติเนี้ยนะถ้ามึงอยากขาวมึงต้องเอาอีสันมาเป็นผัวให้ได้ถ้าอยากขาวก็ต้องเอากับคนขาวมึงจะได้ขาวสมใจใช่
ได้เลยแม่คนอย่างอีลำยองนะถ้ามันอยากจะขาวชาตินี้มันก็ต้องได้ขาว
มันจะไปยากอะไรเนี่ยเอายาสีฟันน่ะมาทาหน้าทุกคืนก่อนนอนเนี่ยมันก็ขาวแล้ว
จริงหรือเปล่าแกเนี่ยหลอกฉันหรือเปล่า
พี่ลำยองวันนี้หนูมีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอพี่กูต้าตัวนี้นะคะถ้าพี่ดื่มปุ๊บเนี่ยพี่จะขาวขึ้นภายใน7 วันเลยนะพี่อยากขาวใช่ไหม พี่อยากไปต่างประเทศไหม พี่อยากให้พ่อแม่สบายไหมพี่ ถ้าไม่ดีหนูไม่พูดหรอก ยังไม่ทันเอาลงข่าวแล้วแม่อุ้ยแม่ดูแม่ดูยังพูด
อีแหละคนอย่างลูกมึงอะนะต่อให้กูจับฉลากในงานกาชาดได้กูยังไม่เอามันเลย
แหม อีบ้านกูอะเขาขายหน้าตาเว้ยเอาเลยแม่ใครจะน้ำหน้าอย่างมึงเอาชุดมาถอดมาใส่มึงจำไว้เลยนะวันหนึ่งกูจะเอาลูกมึงอะมาเป็นผัวลูกกูให้ได้ มึงเอานี่ให้มันกิน แล้วมันก็จะกลายเป็นผัวมึง
พี่สันทำฉันปลดหนี้หมดแล้ว ฉันก็แค่ผู้หญิงตัวเล็กคนนึงอะ พี่ต้องรับผิดชอบนะ เสริมสวยก็ว่ากินกูต้าก็ว่ามึงจะทำยังไงฮะ
อยากขาวไปไหนขาวชีวิตมึงดีขึ้นหรือไงวันวันไม่ทำอะไรดูได้ปล่อยลูกนอนกินนมตัวดำตัวแห้งอยู่เงี้ยไม่รู้มันตายหรือยังก็ไม่รู้
มึงไม่รู้หรอกไอ้สัน ว่าเกิดมาเป็นคนดำประเทศเนี้ยมันไม่มีที่ยืน แล้วลูกที่มันแห้งมันดำอย่างเงี้ยก็เพราะมึงทำไมไม่แบ่งยีนดีๆให้ลูกบ้างเนี่ยเห็นไหมลูกมันเลยดำไอ้สันไอ้คนเห็นแก่ตัวไอ้
ไม่ต้องโกงไม่ต้องกินมันเล่า
กูตากู ไอ้วัน มึงมันเสือกเกิดมาดำมึงมันเสือกเกิดมาเป็นตุ๊ด ไอ้ตัวซวยไอ้ตัวซวย มึงรู้ไหม ว่าประเทศเนี้ยมึงเกิดมาดำมึงเกิดมาเป็นตุ๊ดอ่ะมึงกลายเป็นพลเมืองชั้นสองนี่ถ้ามึงขาวนะมึงคงได้ทุนการศึกษาไปแล้วไอ้ตัวซวย
วันขอโทษครับแม่ ที่วันเกิดมาดำ เกิดมาเป็นตุ๊ด แต่วันก็เป็นคนดีของสังคมได้นะครับ
ถ้ารู้ว่าแกเลวอย่างนี้เนี่ยฉันไม่เอาคนอย่างแกไปเป็นผัวหรอก
แล้วคนอย่างแกนะฉันสะสมมาเต็มเซเว่นครบ10 ดวงกันแรกได้แล้ว
ไอ้หมาสัตว์
เอ้ย นับวันนะ ยิ่งรู้เช่นเห็นชาติอย่างนี้มากขึ้น
พี่สันอย่าคิดมากเลย พี่ลำยองอ่ะเขาติดกูต้าจนกูไม่กลับแล้ว ลำดวนก็ไม่เข้าใจเลย เกิดเป็นคนดำอ่ะก็สวยได้ดูอย่างลำดวนสิ ดำดีสีไม่ตกขาวสกปรกเปื้อนง่ายเนอะพี่เนาะ พี่ลำยองถ้าพี่อยากขาวนะพี่ต้องเอาไฮเตอร์ไปอาบน้ำ ถ้าผ้ามันขาวได้เราก็ต้องขาวได้
หน้าตาก็ดีทำไมเป็นอย่างนี้ฉันบอกตรงๆว่าเสียดาย
แม่ แม่
ไม่รู้ชั่วดี หน้าตาก็ดีแต่ใจเธอมันเสียขยะคงเต็มล้นในใจ
อีลำยองอีลำยองเดี๋ยวกูจะเอากูตาไปให้มึง
วัน ดำ วันก็ หาหัวได้
วันสัญญาครับแม่ถึงวันจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่วันก็เลือกที่จะมีผัวได้ครับ
ข่าวนโรสติปันโนกูตราจงแดกกูต้าอย่างรู้สติ
อาจเพราะเป็นเวร เป็นกรรม